สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ศุภกานต์ สมุนไพร จะพาท่านผู้ชมมาชมคลิป สมุนไพรที่มีชื่อว่า ผักกาดนานะครับท่านผู้ชมครับ ผักกาดนาหรือผักกาดฤาษี หรือบางท้องที่ก็เรียกแตกต่างกันไปว่าชื่อของเขามีประมาณเกือบ10ชื่อนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ภาคไหนถ้าเคยเห็นต้นลักษณะแบบนี้ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยนะครับ เชิญติดตามมาดูพร้อมกันกับผมเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เจ้าต้นผักกาดนา ผักกาดนาเราไม่ได้ปลูกเองนะครับท่านผู้ชมเขาเกิดขึ้นมาเองครับ ต้นก็จะสูงแบบนี้ กลิ่นของเขาจะมีกลิ่น หอมเฉพาะตัวนะครับ หอมในปากเวลา ใบใช้ใบยอด ใช้กินเป็นอาหารนะครับ ท่านผู้ชมครับ กินกับพวกน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พวกลาบต่างๆใช้ ใน แกงอ่อมพวกแกงอ่อมก็ทำได้นะครับหรือว่า เอาไปเป็นผักดองก็ทำได้ท่านผู้ชมครับ ผักโบราณนะครับผักกาดนาผักโบราณ ชนิดนี้ มันเกิดขึ้น มานานแล้วนะครับท่านผู้ชมปัจจุบันก็ เหลือน้อยลงไปแล้วท่านผู้ชมเคยเห็นบ้างไหมครับในลักษณะของ ต้นเขาเป็นแบบนี้ ดอกอันนี้คือดอกนะครับ พอแก่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ ไม่ได้ปลูกเองนะครับท่านผู้ชมครับขึ้นเองครับ พอแก่แล้ว เขาก็จะร่วงลงมาแล้วก็เกิดขึ้นใหม่ แต่ โซน พื้นที่ที่เขาเกิดเขาจะเกิดใกล้ๆที่แหล่งน้ำนะครับแหล่งชุ่มน้ำตามธรรมชาติของเขานะครับ เพื่อความอยู่รอดเขาก็จะเกิดตามแหล่งน้ำ นะครับ ไม่เพียงแต่ว่าเป็นประโยชน์ทาง ที่เป็นอาหารนะครับท่านผู้ชมครับ สรรพคุณทางยาของเขาก็มีนะครับ เจ้าผักกาดนานะครับท่านผู้ชมครับ โดยใช้ทั้งต้นเลยนะครับท่านผู้ชม ใช้ทั้งต้น เป็นยาช่วยบำรุงโลหิตนะครับ บำรุงหัวใจ แล้วก็แก้ซางในเด็กนะครับท่านผู้ชมครับ ใช้ทั้งต้นนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับว่าประโยชน์ของเขา มีมากมาย ท่านผู้ชมเจอที่ไหนก็ นำไปใช้ดูนะครับสำหรับตัวผมเองก็ เพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับ เห็นครั้งแรกผมก็ ลองชิมดู กลิ่นเขาก็จะหอมครับ หอมติดปากเหมือนผัก ทั่วไปนะครับ แต่บางคนก็อาจจะบอกว่ามันเหม็นเขียว แต่สำหรับผม ผมชอบกินผักอยู่แล้ว ก็เลยธรรมดา ก็เหมือนพวกสะเดาพวกอะไรอย่างนี้ผมก็กินได้หมด กลิ่นหอม นะครับ ครับท่านผู้ชมครับ เป็นไงบ้างครับ เห็นสรรพคุณของเจ้าผักกาดนาแล้วนะครับ ผักกาดที่เกิดขึ้นเองครับ ถ้าท่านผู้ชมเจอที่ไหนก็ลองดูนะครับ ประโยชน์เขามีมากนะครับ วันนี้ศุภกานต์ สมุนไพรก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ